เรายินดีที่ได้มาร่วมกิจกรรมเสวนาในวันนี้ นับเป็นครั้งแรกที่พวกเราชาวฟ้าได้มาร่วมกิจกรรมเสวนากับพวกเธอชาวแสงในโลกตื่นรู้ทุกๆวัน จนบางครั้งเราก็ไม่รู้จะพูดอะไร น้องก็บอกว่าต้องพูดต้องกล่าวปิด ชาวโลกเขาคอยฟังอยู่ เราก็นึกขำเหมือนกัน เราเจอกันทุกวัน ชาวโลกไม่เบื่อหรืออย่างไร แต่พวกเราชาวฟ้าก็ยินดีและเต็มใจเสมอ ที่ได้มาร่วมกิจกรรม และได้มาปฏิบัติภารกิจประจำวันอย่างสนุกสนาน ได้มาร่วมร้องเพลงกับพวกเธอ เต้นรำ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่พวกเราชาวฟ้าได้ปฏิบัติเสมอมา การร้องเพลง เต้นรำ ทำให้จิตใจเบิกบาน คลื่นพลังงานสั่นสะเทือน ยกระดับสูง แต่อย่าให้เกินความพอดี รบกวนเวลาการพักผ่อน ร่างกายจะขาดสมดุล การเปิดตาที่3 จักระที่6 จักระที่7 จะไม่ไหลโฟ ร่างกายจะอ่อนล้า ต่อมไพเนียลจะมืดมิด รับสัญญาณติดติดขัดขัด ทำให้คลื่นสมองสับสน ทำให้เซลล์ไม่แข็งแรง จงสนุกแต่พอดี ควรดูแลรักษาร่างกาย รับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ ดื่มน้ำสะอาด พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายตามสมควร และที่สำคัญ นั่งสมาธิเข้าหาความสงบภายในทุกๆวัน เพื่อซ่อมแซมร่างกาย เคลียร์คลีนขยะ ดีลีททิ้งสิ่งตกค้างภายใน ปรับสมดุลร่างกายด้วยการเติมความรัก และแสงสว่างในทุกๆวัน และส่งแผ่กระจายไปทั่วโลกและจักรวาล พวกเราชาวฟ้ามิได้เมินเฉย เราดูแลและอยู่กับเธอในทุกๆวัน ด้วยความห่วงใย ขอเธอจงเชื่อใจและวางใจ ขอบคุณ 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 ขอบคุณค่ะ